ต้องบอกว่าแฟนๆเนี่ยเขาคือแบบเชียร์กันแบบหนักมาก ให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมา return กันค่ะสำหรับนะคะ น้องกันนภัทรแล้วก็น้องฐิสาวริฏฐิสาค่ะทุกคน เพราะว่าล่าสุดฝ่ายชายเนี่ยเขาเรียกว่ามีการเพิ่งจะแบบซื้อคอนโดใหม่มานะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ชวนเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมฉลองด้วยกันเออซึ่งน้องกันเองเนี่ยก็ได้ลงภาพบรรยากาศแห่งความสุขค่ะทุกคนค่ะแต่งานนี้ก็มีคนแอบสังเกตเห็นค่ะว่าเออในเฟรมที่ร่วมกันเยอะแยะขนาดนี้นะคะ ก็มีการชวนน้องฐิสา มาด้วย มาร่วมเฟรมอยู่ในนี้ด้วยกันนะคะอ่ะก็ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีของขวัญขึ้นคอนโดใหม่ให้กับฝ่ายชายหรือเปล่า และความสัมพันธ์ล่ะจะคืบหน้าไปถึงไหน เดี๋ยวไปฟังน้องฐิสาเปิดใจกันค่ะ
ก็ยังรับงานได้อีกค่ะ ก็ยังมีคิวว่างอีกเยอะมาก ก็ติดต่องานมาได้ค่ะ ติดต่องานมาได้เลย พร้อมรับงาน ไม่ว่าจะเป็นงานรีวิวงานอีเวนต์เอ่อ ใดๆซีรีส์โฆษณาคือทุกอย่างรับหมดค่ะตอนนี้ ก็ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่ยังนึกถึงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปยังยินดีรับงานอีกเรื่อยๆค่ะ คือยังยังไม่ได้ยังไม่ได้มีรับหรือว่ายังแบบว่าขั้นตอนคุยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มี จริง ๆ ที่ผ่านมาก็มีคุยกันบ้าง แต่ว่าคือการที่แบบว่าละครเรื่องหนึ่งหรือซีรีส์เรื่องหนึ่งมันก็ค่อนข้างแบบหลายขั้นตอนเนาะก็คือบางทีอาจจะยังไม่ลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้แบบว่ามีตกลงหรือว่ายังรับเรื่องอะไร คือถ้าถ้าเรื่องบทเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจาะจงขนาดนั้น ก็ก็คงต้องมาคุยกันก่อน เพราะว่าอาจจะแบบว่าคุยทั้งบทแล้วก็ทั้งเรื่องโดยรวมด้วยอะค่ะ กระทบแค่แบบว่าไม่กี่คน เพราะอย่างตัวเราเราก็ยังรู้สึกยังแอบรู้สึกอยู่นะคะ คือถ้าถ้าในเรื่องของแบบว่ากองถ่ายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจได้ว่ามันอาจจะน้อยลงจริงๆค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าคอนโดสวยไหมคะ
ฮะ
คอนโดสวยไหม
อ๋อก็ ก็เหมาะกับเขาแล้วกันนะคะใช่ก็ก็ดูแบบดูเป็นตัวเขาดีอะค่ะอุ๊ยไม่ได้มอบเลยเขินเลย เขินเลยเตรียมตัวไม่ทันค่ะ คือคือจริง ๆ มีมีการเอ่ยไว้สักพักนึงแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะสรุปว่ายังนัดอยู่ไหมแล้วพอถึงวันก็อ้าวโอเค ถึงเวลาไปก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวไว้แบบส่งให้ทีหลัง จริง ๆ ก็อย่างที่บอกไปคือเหมือนเหมือนถามมานานแล้ว แล้วก็แบบพอถึงวันแล้วแบบ เอ๊ะ ยังนัดกันอยู่หรือเปล่า เพราะว่าคือเขาไม่ได้นัดแค่เราคนเดียวเลยค่ะ มีจะจะมีเพื่อนๆเขาด้วยอีกหลายคนมากๆเลยค่ะ ก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ไม่แน่ใจก็เลยมีการแบบถามอีกรอบนึงว่าสรุปว่ายังมีอยู่ไหม ก็จริง ๆ ที่สาวว่านะตอนเนี้ยก็คือแบบ happy มากๆนะคะกับกับที่เป็นอยู่กันตอนนี้ค่ะ มันก็ ค่อนข้างที่จะสบายใจกันทั้งคู่มากขึ้นด้วย คือจริง ๆ กับเพื่อนๆเขาอะที่เราแบบไม่ได้ไม่ได้อึดอัดหรือไม่ได้ไม่ได้เขินหรือรู้สึกแปลกอะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเคยรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วก็มีเพื่อนเราด้วยที่เรียนด้วยกันมาค่ะ ก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่าอุ๊ยไปแล้วเราจะแบบเอ๊ะเป็นใครอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะว่าเรารู้จักเพื่อนๆเขาอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าพอมันมีช่วงที่มันไม่ได้คุยกันเลยหรือมันห่างกันเลย เราก็แค่อาจจะแบบเออไม่ได้เจอกันมากกว่าค่ะแต่ว่าเหมือนพอได้กลับมาเจอเพื่อนๆเขาด้วย แล้วมันก็มันก็ไม่ได้แบบอึดอัดหรือไม่ได้แบบมีอะไรแบบติดใจ ไม่จริง ๆ ก็ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ว่ามีโอกาสได้เจอกันบ้าง
แล้วอย่างตัวเพื่อนเองเขาแบบชงให้กลับมา return คบกันไหมครับ
อืม ไม่ยังไม่
แก๊งเพื่อน
คือไม่ไม่ได้แบบขนาดนั้น แต่ว่าแค่ถามว่าเออเป็นยังไงบ้าง แล้วสรุปว่าอย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
แล้วตอบเป็นว่ายังไง
ก็เป็นเพื่อนๆกัน คือที่สามว่านะตอนเนี้ยมันคุยกันแบบเนี้ยหรือว่าเจอกันแบบเนี้ยแล้วมันแบบมันสบายใจกันทั้งคู่ด้วยค่ะแล้วแล้วก็เหมือนกับว่า พอมันแบบมันมันคลี่คลายหลายๆอย่างอะเนาะมันก็แบบเออสบายใจที่จะแบบเออเจอกันได้หรือว่าอ่ะไปกินข้าวไปเจอเพื่อนๆได้
อย่างหลายๆ
คือสำหรับพี่สาคุยกันตอนเนี้ยแบบโอเคสบายใจนะที่เป็นอยู่ แต่ว่าถ้าแบบว่ามองไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้กล้ามองถึงตรงนั้นนะคะเพราะว่าด้วยความที่แบบเออนะตอนเนี้ย happy ดีแล้วเราก็รู้สึกว่า เออเราเจอกันกินข้าวกันหรือว่าคุยกันแบบเนี้ยณตอนเนี้ยมันยังดีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราส่งของขวัญไปทำบุญบ้านใหม่ส่งของขวัญไปขึ้นบ้านใหม่
พี่สาวว่างไหม เออ เออแต่แต่เราแต่เราว่างหรือเปล่าล่ะ
หืม ไม่รู้